ไม่เคยคิดในชีวิตเลยว่าจะเป็นเกษตรกรไม่เคยคิดเลยว่า เราจะเป็นใครการทำงานของเรามันคืออะไรชีวิตที่ดีมันมันเป็นยังไงความสุขมันคืออะไรความจริงๆของการมีชีวิตมันคืออะไร อาหารมันคืออะไรเราอยู่ในกรมอนามัยเราเราทำงานวิจัยกับเรื่องของอาหารและยา สา <coughs> ธารณสุขเราตั้งคำถามในงานวิจัยแต่เราไม่เคยตั้งคำถามให้ตัวเองอะ ชีวิตที่ดีคือหนึ่งต้องมีอาหารที่ดี อาหารที่ดีสะอาดปลอดภัย อาหารที่ดีปลอดภัยก็คือเราได้ได้ดูแลมันเองอะ หมายความว่าเราได้ทำเกษตรมันก็จะทำให้สิ่งแวดล้อมมันดีเพื่อที่จะมีอาหารที่ดี พอเรามีอาหารที่ดีและอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีเราก็จะมีสุขภาพที่ดี เราก็จะมีชีวิต สาม ดี ทรี ดี ของเรา สาม ดี เราก็เลย กลับบ้านไปสองวันกลับไปบอกที่บ้านว่า ไม่ทำแล้วงานจะมาทำเกษตร
แล้วก็มาตั้งคำถามเหมือนกันว่าเอ๊ะเราอยากจะมีชีวิตแบบนี้จนถึงเราเกษียณแล้วประเด็นคือเราเกษียณถ้าเรายังแข็งแรงอยู่เราจะทำอะไร นั่นคือประเด็นหลักก็เลยคิดว่าเออ ถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราอยากจะมาทำอะไรเป็นของตัวเองคือจริงๆเนี่ยต้องบอกว่านุ้ยไม่ได้ไม่ได้เป็นสายเกษตรอยู่แล้วเนาะแต่ว่าก็รู้สึกว่าชีวิตนี้มันเราพยายามทำตัวไม่เป็นน้ำแค่ครึ่งแก้ว คือทุกวันนี้ปลูกบางทียังปลูกก็ตายเยอะแต่ว่าเราก็พยายามที่จะปลูกนู่นปลูกนี่เรียนรู้ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็พยายามใช้จุดแข็งประสบการณ์ในการทำงานของเราเนี่ยเราทำงานเรื่องของการการตลาดนะคะแล้วก็การขายแล้วก็เป็นคนที่ชอบแบบทำอาหาร ชอบมากแล้วก็เลยคิดว่าเออในสวนจริงๆเราเดินไปตรงไหนเนี่ย มันมีแต่ของมันเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตย่อมๆด้านในสวนเลยเออจับอันนู้นอันนี้มาทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แปลงผักของที่สวนเราปลูกไว้ทานเองในครัวเรือนแล้วก็จะมีเพื่อนบ้านแถวนี้มาใช้ทรัพยากรเราปลูกด้วย ก็แล้วแต่เขาอยากจะกินอะไรก็ปลูกมันก็จะกลายเป็นเหมือนกับ ร้านขายของชำที่ลงมือทำด้วยตัวเอง แบ่งกันกินใช้ทรัพยากรของเราได้ใช้ปุ๋ยคอกใช้แกลบขี้เถ้าของเราได้ในการมาปลูกนะครับ ก็เป็นแปลงผักที่เขาเรียกว่าแบ่งปันกันในเพื่อนบ้านครับผม จริงๆพอปลูกวนเกษตรเนี่ยเราได้มากกว่าการแค่ ได้ทรัพยากรนะครับเราได้พันไม้ใหม่ๆที่มาจาก สิ่งมีชีวิตอื่นที่นำพาเข้ามาด้วยน่ารักนะ ปัญหาที่เราเจอเนี่ยก็ปัญหาจากความที่เราไม่รู้มากกว่าครับ เราจะอุดช่องว่างของความไม่รู้ก็คือการที่เราตั้งคำถามให้ถูกต้อง แล้วก็ศึกษาให้ถูกต้อง เราจะเข้าใจถ้าเราเข้าใจ เข้าใจเกษตรกรรม ได้ชัดเจนว่าเราผลิตอาหาร